พี่น้องเอ้ยปวดหัวนำโอ้ยข่อยละเมื่อยนำรถ นี่พี่น้องถือเงินมาแล้วสิซื้อดินแล้วพี่น้องมื้อนี้นี่ ถือเงินมาแล้วสิซื้อดินแล้วนี่ แต่ว่าบ่ได้อีกเจ้าของดินเพิ่นบ่อยู่อีกมื้อก่อนนี่ก็สอกันเพิ่นสอกันแล้วเฮาอุตส่าห์ว่าเว้าให้เพิ่นเข้าใจกันแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ว่ามื้อนี้ก็มอบให้ในบ้านในบ้านเพิ่นคือสิโอเคภายในมื้ออื่นพู้นแหละมื้ออื่นก็ คือสิได้เลยเนาะเสี่ยวเนาะมื้ออื่นเนาะ
จ้ะ
แต่ว่า
โทรหาตอนแลงก็โทรหา
บ่อยากให้เพิ่นสอกันนะเดี๋ยวนี้ฮะเนาะ
แม่นแหละ
เจ้าของดินตัวนั้นนะกับอันผู้นี้นะอย่ามันยากกันเพราะว่าทางบ้านเพิ่นก็ถือว่าเพิ่นเฮ็ดละเอียดเด้ต้องยอมรับว่าทางคณะบ้านเฮ็ดละเอียดอีหลีเพราะว่าคันคันบ่ซั่นแล้วอย่ามันยากเพิ่นทีหลังอะนะ สบายดีพี่น้องแน่
เออโดยไว้นี่ให้บริษัท
ใช่แล้วเมียน่ะเอิ้นลงมาไป โอ้ยพี่น้องเอ้ยปวดหัวนำโอ้ยข่อยละเมื่อยนำรถ นี่พี่น้องถือเงินมาแล้วสิซื้อดินแล้วพี่น้องมื้อนี้นี่ ถือเงินมาแล้วสิซื้อดินแล้วนี่ แต่ว่าบ่ได้อีกเจ้าของดินเพิ่นบ่อยู่อีกมื้อก่อนนี่ก็สอกันเพิ่นสอกันแล้วเฮาอุตส่าห์ว่าเว้าให้เพิ่นเข้าใจกันแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ว่ามื้อนี้ก็มอบให้ในบ้านในบ้านเพิ่นคือสิโอเคภายในมื้ออื่นพู้นแหละมื้ออื่นก็ คือสิได้เลยเนาะเสี่ยวเนาะมื้ออื่นเนาะ
จ้ะ
แต่ว่า
โทรหาตอนแลงก็โทรหา
บ่อยากให้เพิ่นสอกันนะเดี๋ยวนี้ฮะเนาะ
แม่นแหละ
เจ้าของดินตัวนั้นนะกับอันผู้นี้นะอย่ามันยากกันเพราะว่าทางบ้านเพิ่นก็ถือว่าเพิ่นเฮ็ดละเอียดเด้ต้องยอมรับว่าทางคณะบ้านเฮ็ดละเอียดอีหลีเพราะว่าคันคันบ่ซั่นแล้วอย่ามันยากเพิ่นทีหลังอะนะ แต่นี่ก็ คือเห็นนั่นแหละเสี่ยวเงิน
เออ
เพิ่นก็โอ้ยจังว่า หลายคนอยู่มาเห็นเพิ่นแล้วก็เลือตนสงสาร ลูกสาวผู้ใหญ่ไปไส
ยังเหรอ
คือว่าแล้วเสี่ยวนี่ก็ขอบใจหลายๆทางเสี่ยวก็
แม่นแม่น
สนับสนุนให้ก็ ทางบ้านหลักการนี่ก็จักช่วยจักสิช่วยแนวใดผู้ไผก็หาใส่ทองนั่นแหละ
แม่นแม่นแม่น หาเช้ากินค่ำคือกันเนาะ
เจ้าแม่นนั่นแหละเสี่ยว
แต่ว่า ในความเป็นจริงก็ถือว่าทางบ้านเพิ่นก็เฮ็ดเต็มที่แล้วคือเพิ่นฟังเพิ่นเว้าก็
นั่นแหละ ย้อนหยังคือมื้อนั้นเสี่ยวว่าโอ้ซอยนี่เสี่ยวเราก็คิดอยู่เด้เสี่ยวจักซอยอยู่แต่อย่ามันยากเสี่ยวเราเว้า เว้าง่ายเราฟังยากเราเว้าง่ายโพดนี่มันเกิดมาเนี่ยโอ้ยสับสนนี่ยากเสี่ยว
มัน มันมันก็ยากเนาะ
คือว่าเว้าแล้วมีหยังก็ปรึกษากัน
โอ้ แม่นแม่นแม่น
ซอยกันล้มคือเข้านั่นน่ะคือว่าแล้ว คือพ่อเฒ่าผู้ขายดิน
โอ้เขาเขาผู้ดินน่ะธรรมดาก็ต้องไปหาแต่เจ้าก่อนได้หัวหน้าหน่วยหาบ้าน
อันนั้นแหละเราเว้าใส่เจ้าเสี่ยวเราไปไปซื่อเด้เสี่ยวเราไปนำเจ้าเด้เห็นเราเว้ามื้อวานนี่เราไปนำเจ้าเด้เสี่ยว
อือ หั้นแหละเฮา เขาเจ้านั่งเซยอยู่เฮาถามว่าไปแล้วบ่หาแล้วบ่ในบ้านน่ะหาเพิ่นแล้วบ่จำการน่ะบ่ได้อ้าวเขาว่าบ่ได้ได้ก็ยังว่ารับแหละ
บ่แล้วหมู่เจ้าของผู้ดินหมู่บ่ได้ไปหาเราก็จักสิเฮ็ดจั่งใดเสี่ยวคือว่าเราไปขอโอ้เราเว้าคิดในใจเรามันบ่แน่
เออ หั้นแหละ แม่นแม่นแม่นมันบ่มันบ่ถูกปานใดเฮาก็ถามเลาอยู่ว่าเอ้าเฮ็ดแนวใดว่าเฮ็ดแนวนี้ว่าโอ้ยว่ายากแท้ว่า
บ่ถูก คือเราเว้าเสี่ยวเราไปก็ไปตามหลังเจ้าเสี่ยวเอ้ยเราบ่รู้จักหยังแหมเรา
เพิ่นก็เนาะเพิ่นก็เพิ่นว่าบ่ฮู้ก็บ่ฮู้เรียนรอเนาะ
นั่นแหละ
ธรรมดาก็โอ้ยฮู้แหน่จักหน่อยหนึงยันฮู้นะแล้วเราจะบ่อยากไปนะค่อยทัน ยันฮู้แล้วบ่อยากไปนี่ปะ
คือว่าแล้วยามมันเกิดปัญหายากเชียว
เกิดปัญหาแล้วมันยากเนาะ
มันยากก็คือว่าแหละ ถ้ามันเกิดแล้วเสี่ยวก็ยากเราก็ยากคือกันเชียว
ยากเบิดช่องฝ่ายแหละ
นั่นแหละ
โอ้ยเบิ่งบ่เฮาคิดว่ามีผู้ใหญ่คืออีตนเรานี่นะในเฮือนเรานี่
แม่น
มันเพพังคือเสี่ยวเห็นนี่แล้วนี่มาหักเบิดแล้วเฮือนเพิ่นก็
เออขอบใจหลายๆเสี่ยวสนับสนุนให้ทาง
บ่มีฮอดบ่อนอยากอยู่
ทุกอ่อน
ทางเสี่ยวก็ให้อยู่ดีมีแรงญ้อนหยัง
ว่าได้ได้ถ้าเจ้าผู้อันนั้นเถียงกันแล้วบ่ทันได้ได้ดินแล้วเถียงกันแล้ว <laughs> ว่า กับลูกลูกผู้นี้บ่ที่เจ้าเว้ากันนะแม่นบ่
อืมนั่นแหละ
เจ้าที่ผิดกับลูกบ่เถียงกับลูกบ่
อืม
เออเช้า
เรื่องเถียงกับลูกสาว
เออได้
ลูกสาวว่าได้ได้ลูกสาวอยากได้ดินบ่
บ่มีเงินอยู่
ฮะ
มันจะเป็นอยู่อยู่นำกัน
บ่มีขี้ดินอยู่
อืม
บ่มีขี้ดินอยู่แล้วเพิ่นว่าได้ได้บัดนี้
ว่าไปขึ้นไปแป้งเอาเลย
สิไปแบ่งเอา
เขาจะเอาอยู่ อยู่นำกัน
อยู่นำกันทบิดน่ะสิ <laughs> คันว่าอยู่แล้วคันผัวตายนี่สิไล่ที่เจ้านี้บ่ทะเบียนน่ะ
แม่น
อ้าวเขียนคือเว้าในนั้นก็ซื้อดินว่าเพิ่นเพิ่นซื้อก็ซื้อให้เจ้าได้
กันพัวเขาตายว่าในนั้น
บ่แม่นแนวแล้ว
เออ
ชำนันก็บ่บ่เฮอเลยค่ะ
น้อยหนึงกับซัมเมอร์นี่ก็สิบ่ให้ โอ้ว้าว ว่านั่นน่ะก็บ่ได้แหล้ว
เอาเอง
ของแนวว่าเพิ่นผู้ใหญ่ผู้อยากให้ก็อยากให้แต่เจ้าได้ดินดอนตอนหญ้าได้ บ่แม่นว่าอยากให้คนอื่นคนไกลได้ อยากให้แต่เจ้าผู้บ่มีบ่ได้หั้นแหละ อยากให้แต่เจ้าได้นี่คือแนวนี้แล้วนี่พี่น้องเอ้ย
ตามตัวตามตัวเว้านะ
ชุดน้ำคอยเว้าเนาะ เครื่องเพิ่นเอาให้น่ะพอกผ้าห่มเพิ่นเอาให้น่ะเจ้าเอาลงมาใส่อยู่บ่ บ่ได้ใส่เลย
ยัง
หาโอ
สอ้งพื้น
ย
บ่มีคนนะเขาอยู่
เขาใช้
ฮะ
ได้คนไหม
สังกะสีเอาไปไว้ใส่สังกะสีโตซื้อให้นะไปไว้ใส่ ไปป้าไว้ใส่
ยัง
ปะอยู่เฮือน
ป้าอยู่เฮือน
อยู่เฮือนค่ะ
อืม
ปะอยู่เรือนลูกเขยพุ่นบ่มีบ่อน
เฮือนเฮา
นี่
เอาไว้
ใช่ใช่
เรือนลูกสาว
เออแล้วก็
ชาวเขาแล้ว
อย่าไว้อยู่เฮือนยันเฮือนในลมก็เอาเอาไว้อยู่เฮือนเฮา
ยานเทินเลยนะ
อืม
อืม
ทางลูกสาวจักซอยก็จักสิซอยได้ได้แหละเชียว
อืม
โอ้ยลูกสาวก็มีแต่เฮือนลาลาเบอ
ลูกสาวก็คือกันนี่แหละ
เขาจะกินก็บ่ได้คือกัน
ขมั่งกันเนาะ
เออ
เออ
คือเสียว่านั่นแหละเบิ่งกันเชียวเอ้ยลูกบ้านเราเป็นคณะบ้าน
แม่นแหละ
คือเราเว้าแหละเชียวเบิ่งก็เบิ่งในตานั่นแหละซอยกันก็ซอยบ่ได้แหละเหือแห้ง
ซ้ำซอยได้แล้วเนาะเสี่ยวเนาะ
จ้ะ
คืนนี้ก็ ลงมาลุ่มไปไว้ลูกไว้
ใช่ผู้ไหนไป
ตัดไม้ตัดตอก
มาลุ่ม
เจ้าเมียนไปกะเวไป
เออ พวกเพิ่นพวกสร้างซอยได้เงินคำนี่ก็ก็ยอมคือกันเชียว
เอาเอาเอาใช่
มันยากเนาะ
เห็นว่าคันมีดินก็เฮา
มันยาก
เอาถูกใช่ไหม
อย่าซอยเหือแห้งคนในบ้านนี่เอ้ยน้องอย่าเฮ็ดหมดมือเลยล่ะ
พี่จูเอาตัวตัว
อืม
เอออย่าเฮ็ดเฮือนให้มันแล้วเลยซะ
คือว่าแล้วในบ้านนี่คันเราเว้าง่ายก็ง่ายโลดคันเว้ายากก็ยากโลดเว้า
เฮาอย่าคอแห้ง แห้งเหือแห้งเหืออันนั้นเอ้ยน้องนี่
แม่นแหละ
ญ้อนหยัง
เห็นเฮาว่าเฮาอย่าเฮ็ดไว
ก็ยากยากแล้ว ที่นี่ก็บ่ยากแบบเขาอั่น
นี่ลูกสาวเขาเนี่ย
เบื้องต้นเขาซื้อขายมันมีใบคักแน่มันบ่ได้ยากคือกันเด้อ
คันมันซื้อขายบ่มีใบนะมันยากเนาะ
ยาก
นะอยากให้เพิ่นนี่น่าจะตั้งเฮือนอยู่เพิ่นนี่บ่มีบ่อนอยู่นี่อยู่ดินเขาเจ้าอยู่นี่ฮะเพราะว่าผู้นี้อยากเฮ็ดสวนมันบ่
แม่น
เฮือนหลังนี้อยากเฮ็ดสวนมัน
เออ
แล้วก็เลยว่าอยากยากนะเขาเจ้าอยากให้ย้ายออก
ผู้ค้านี่ก็บ่ได้ดินบ่มีดินคือกันจั่งซั้นโอ้ย หมู่เขาทุกคันเขาทุกข์แหล้ว
เนาะ ลูกหลายคนแน่เลยลูกเหลือสี่คนได้ลูกเราเนี่ยบ่
แม่นเหลือสี่คนตายคนนึง
นอนเลย
เหลือสี่คนผู้หนึงนอนบ่ผู้หนึงนะ
นอนเลย
นอน
นอน
นอนเลย
ได้ยังสู้ลูกกินมื้อเช้านี่
จะสิกินที่เลยเห็นเขานี่ว่าเขาจะกินไม่ได้ตายคัก
กินเรากินมะเขือตับ
ฮะ
เรื่องความเจ้าและเขา
กินผัก
มักเพชรตำ
แม่น
อืม เบาเตียงทองเพิ่นบ่ได้แนวกินมาให้บ่เบาเตียงทองมาเพิ่นบ่ได้มาหาบ่
ยัง บ่เขาไม่ได้ให้ยัง
เอออย่าว่าเพิ่นมาพาแล้วเพิ่นได้เครื่องฝากเครื่องต้อนมาให้
ก็
เบิ่งลูกเพิ่นนี่ก็โอ้ย
มีแต่แบวไอบุรีนั่นแหละซอยให้แกเงินจำแสนหนึ่งสองแสนนั้นตัวซอย
เงินเอาให้ชุดก่อนนี่หมดแล้วบ่
ซื้อเขา
ยัง
ยังบ่
ยัง
เขาขึ้นเนี่ย
ซื้อข้าวกิน
เออ
ไอ้เขาขึ้นไม่ได้ขึ้นตอนตอนแรกนี่
บ่มีข้าวกินอีกแหละ
ตอนแรกนี่มันไม่ได้เลย
เห็นแล้วบอกอย่าอะไร
หมดเลยเขา
เห็นเขาบอกแม่เอ้ยโตกินกับยัดไปเยือนแน่ไปได้แปงโนเป็นยานเจ็บไข้แน่นาวยังเห็นเห็ดเพลอนั่นเห็นก็บอกอันชื่อ
หมดแล้วข้าวนะ อืม เบิ่งในลูกเราหลายคนนะโยเงียโยเงียอยู่ ยากเนาะนย่านนะไผใหม่นะเสี่ยวนี่ <laughs> ถ้าเกิดว่าเขาจูดเขาจูดอันนี้นี่ย่านย่านไผมันปลิวมาแล้วมันสิไหม้ใส่ของเรานะ
นั่นน่ะเขาขาขายังเขานี่คันฮือฮือนั่นเขาอย่าจูด
จูดนี่ก็คือว่าแหละจะรวมลูกบาศก์ให้มันเข้าซอยแหละ
แม่นเลยเผาซอยแล้วเพราะว่าจันยามันใหม่ <laughs> เราเนี่ยใหม่ได้ถึงน้อยนึงนี่บ่ได้ยั่งเลยได้แป๊บเดียวนึงได้เบิดเลยได้นี่ได้
มุงหญ้าแล้วเนาะ
เฮือนนี่บ่เสียลูกอันเวลาลูกเขาเจ้าเสียในในบ้านนี่เขาเฮ็ดได้วิธีแบบไปพังบ่
ไปฟัง แต่ฟังก็คือว่าแล้ว
เขาเนี่ยเบิ่งแยง
ทางบ้านก็ก็
คณะในบ้านนี้เบิ่งแยงเขา
ปกครองบ้านคณะบ้านเพิ่นก็บ่ได้ปะอยู่แจ้งจุดแจ้ง คือว่าแหละ ข้าวน้ำมันคือ โลจีนในบ้านนี่เขาก็เก็บ อนุเคราะห์บ้านนั่นแหละช่วยกัน
อืม
สิบพัน สามพัน ผู้ใหญ่ก็สิบพันเด็กน้อยห้าพัน
ตัวอันนั้นเนาะ โอ้นี่แหละพี่น้องเอ้ยความ จำเป็นทุกอย่างแต่ว่าที่ดินน่ะพังเบิ่งเด้อยังบ่ทันอันน่ะมื้ออื่นคันว่าตกลงได้มื้ออื่นพุ่นแหละคันว่าเพิ่นเฮ็ดแล้วแล้วแหละจังสิแยกให้ของไผของมันแล้วก็จังไปตั้งอยู่สุดแล้วแต่ถ้าเจ้าอยากไปนอนอยู่หั่นเลยก็ได้ไปนอนอยู่หั่นแล้วเอาผ้าห่มกวบหัวอยู่หั่นเลยก็ได้
นั่นน่ะคันค่า
<laughs> ชุดแล้วแต่ถ้าเจ้าได้
เจ้าได้คำซื้อแล้วเนาะ
คัน
อืม
ฟังเขาบอกคันลูกว่าเออ
คือว่าแล้วเจียวคันเขาเจ้าเจ้าของดินขายนี่เขามาหาหลักการนี่ก็บ่ยากตามเราคิดเบิ่งเขาบ่ได้ไปหานี่โอ้
เนาะ มันยากๆเนาะ
บอกเอาไปเซ็นไปเซ็นเซ็นบ่ได้เซ็น
ฟัง ฟังเบิ่งในบ้านเว้าน่ะสิได้อยู่
อ่ะสิได้คันเขาไปหานะคือเฮาว่าสิเสียวนี่เสียว
อืม แม่นๆ อันนี้เขาบ่ไปหาเนาะ
บ่หยังค่อยเว้า บ่ฮู้อีหลีบ่ฮู้
เอ้าผู้บ่ยืนน้ำเมียเท่านี้ยืนน้ำเมียไว้
บ่ไปหา เวียกหยัง
ยืนพังเว้าเรื่องดินอยู่พี่น้องเอ้ย
การซื้อขายก็
คันแม่นว่าได้ดินนี่เจ้าไปตั้งเฮือนนี่ได้แล้วบ่ไม้อะไม้ตั้งเฮือนได้แล้ว
เรียนก็ ว่าแล้วประสบการณ์มันก็บ่ได้หลาย
เออนั่นอยู่เฮินเฮา
ได้
บ่ฮู้ปานใด
นั่นตอนเฮาขุดคุมมันเด้ตัวเฮาบอกตัวนี่เขาว่าให้ฮือ
ได้ไหมเนี่ยอ่า
ได้หลายเติบแล้วเนาะไม้เนาะ
ให้โตที่ไม่โตโตเฮ็ดนะ
ขุด
เออ
ไม้ตัวซื้อนะบ่
คุ้มอะเออ
คุมนั่งนั่นเออคุมตอนนั้น
โตเฮ็ดนะ
ใหม่
น่ะเขา
ใช้เสาตัวเอาเงินให้เจ้าว่าอยากซื้อเสาเขาเอาเงินให้
นั่นน่ะปะ
ยัง
นะซื้อแล้ว
นั่นแหละ
ยังเฉา
ยังบ่ทันซื้อบ่
ชื่อแล้ว
ชื่อแล้วเสา
ยัง
ยัง
ซื้อเสาจากต้นมื้อนะ
หก
หกตอน
ซื้อเสาหกต้น
อืม สามแสน
อืม สามแสน
อืม
อืมหกเสา
อืม
เห็นจะตอน
ถือว่า
แกน
เวลาตัวไปเบิ่งกันอย่าปลูกอันนั้น
แกนมาแดงเลย
ยาเสา
ไม้แดงบ่เสาไม้แดงบ่
อืมชาวมาแดง
อืม ถือว่าได้แล้วเนาะเสาสังกะสีก็ได้แล้วเนาะ
ได้
อืม
ตะปูมื้อน่ะเขาซื้อมาอย่างละโลเลยเนาะ
เออได้แล้ว
เออ
บัวโตแล้ว
ตะปูก็เฮือนเราก็บ่ใหญ่ดอกพี่น้องเฮ็ดเฮือนน้อยๆซำนี้แหละ
อืม
ก็พอแต่ได้อยู่มาลักลูกเราหลายคนก็โอ้คือดีตน
เอาไม้นี่ตัด
คือแนวนี้แหละนี่พี่น้องก็ให้ลูกหลายคนก็คิดว่าก็บ่มีดินอยู่
อืมจะช่อยกินเก่าพ่อก็เท่าแล้วอืม
แบด
เฒ่าแล้วเนาะ
หาเงินหาคำมาบ่ได้ค่ารับจ้างก็บ่ได้อองไม้เจนก็บ่ได้
ลังฮักแล้วไปแบกไม้จีนเนาะ
อืม อืม
เอาคัดสักกะถาพังข่าวดีมื้ออื่นพุ่นแหละทางในบ้านคณะบ้านเพิ่นสิแนะในใดกับมื้ออื่นพุ่นแหละจังสิได้ฮู้ถือว่ามอบให้การจัดตั้งการนำบ้านนะเพิ่นเป็นคนเบิ่งให้เรื่องที่ดอกที่ดินก็พุ่นแหละมื้ออื่นพุ่นแหละมื้อนี้ก็ยังซื่อๆคือเก่าแหละ
อืมโดย
ยังเลื่อนไปอีกมื้อนี้ก็เด้อ
อืมโดย
เออๆเอาคัดสักกะสิได้ออกไปเวียกก่อนแล้วบัดนี้
โดยโดย
อืมๆเอาสบายดีเพิ่นนะ
โอ้ยสบายดี
เอ้า
อ่าอ่าอ่ามา
สวัสดี
ฮ้อนแดดบ่
อ่า
สบายดี
<laughs> สบายดีเพิ่นแน่นังน้อย
สบายดี
อืมอ่า
ทางหลังสบายดีเพิ่นแน่นั่ง
สบายดี
โอ้ว่าเล่าแจ้งเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ <laughs>
เราอยากว่ามันอาย
นบ นบพร้อมกันมั้งฮะ นบพร้อมกัน
อ่ะนบนบมึงดูสบายดีพร้อมกันมึงดู
นบอะไป
นบนบนบพร้อมกัน
เออ
นก
นบนบ
เมียนบเด้เออ
อ่าอ่าไปไปเข้ากันเลย
อ่า
อ้าวสบายด
โอ
หนึ่งสองี
สบาย้ดี
ยสบายดี
เจ้าเจ้า